สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับผมเช้าวันศุกร์ ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง เวลาตอนนี้ ศูนย์เจ็ดสามสิบสาม นาทีเหมือนเดิมครับออกกำลังกาย แน่นอนเป็นอย่างยิ่งครับทำเท่าที่เราทำได้ทำเท่าที่เราทำไหวดันกลั้นเกรงท่ายืนครับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับผม ผมจะทำไปข้างหน้าให้เห็นด้านหน้าแล้วก็จะทำหันหลังกลับมาให้ดูครับเช้านี้ครับอ่ะเริ่มครับ ไม่ต้องรีบครับช้าๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ อ่า กลับหลังครับทีนี้ นะครับหันหลัง นะครับ ทำเท่าที่เราทำได้ ทำเท่าที่เราทำไหวดันกลั้นเกรง ลองทำกันดูครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ